DaliStory ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ Everything Jingle Bell จ้า วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำทอดมันเห็ดเข็มทองกัน เมนูนี้เป็นเมนูที่เราชอบเมนูหนึ่งเลยนะ อร่อย และดีต่อสุขภาพด้วย มาเตรียมส่วนผสมกันก่อนเลย ส่วนผสมก็จะมีเห็ดเข็มทอง ไข่ไก่ ซีอิ๊วขาว พริกแกงสูตรคลีน แป้งทอดกรอบ แล้วก็น้ำเย็นจัดจ้า เตรียมส่วนผสมพร้อมแล้ว มาลงมือทำกันได้เลย เริ่มจากการตอกไข่ไก่ใส่ลงไปในชาม ตามด้วยพริกแกงสูตรคลีน จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยเมื่อเข้ากันแล้ว ต่อมาก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ตามด้วยแป้งทอดกรอบ แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำเย็นจัดนะจ๊ะ น้ำเย็นจัดจะช่วยทำให้ของทอดของเรากรอบยิ่งขึ้น เมื่อส่วนผสมต่างๆครบหมดแล้วก็คนให้เข้ากันเลยจ้าจากนั้นนำเห็ดเข็มทองที่เราหั่นเอาไว้มาใส่ลงไปและคลุกเคล้าให้เข้ากันเมื่อคลุกเคล้าในส่วนของเห็ดเข็มทองและในส่วนของตัวเครื่องผสมทอดมันเข้ากันดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตักเป็นชิ้นๆใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้สำหรับเข้าอบกันได้เลยนะ ครั้งนี้เราก็ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเหมือนเดิมจ้า ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เป็นเวลาประมาณ สิบห้า นาที หลังจากนั้นเราก็กลับด้านแล้วก็อบต่ออีกประมาณ ห้า นาทีจ้า เสร็จแล้ว ทอดมันเห็ดเข็มทองของเรา หน้าตาดีทีเดียวเลย ลองทำกันดูนะจ๊ะ กินกับน้ำอาจาดหรือว่าน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะ Enjoy cooking and enjoy eating จ้า คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ